สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันนะคะกับรายการสุขสาธารณะค่ะ ซึ่งจะพบกันทาง Facebook ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะ พบกันทุกวันจันทร์และวันพุธค่ะ เวลาโดยประมาณก็คือ 11 นาฬิกานะคะ เชื่อว่าแทบทุกคนคงรู้ถึงประโยชน์ของการขี่จักรยานกันอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับช่วง COVID-19 ระบาด ความนิยมในการใช้จักรยานกลับเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในหลายประเทศทั่วโลก ด้วยเหตุผลสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ 5 เหตุผลที่ทั่วโลกนิยมใช้จักรยานในช่วง COVID-19 ปลอดภัยตามหลัก Social Distancing ทดแทนการใช้บริการขนส่งมวลชน ออกกำลังกายได้สุขภาพ ประหยัดเงินประหยัดพลังงาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวแล้วหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะ โดยเฉพาะใช้จักรยานซึ่งเป็นทางเลือกในการเดินทาง เพื่อลดปัญหามลพิษจากยานพาหนะกันนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันสุธิกาศรีประภาและทีมงานขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ